ไข่ข้นนะ แม่เปิ้ล ไข่ไก่สองฟอง อ่ะพี่วงมาถือต่อดิ ไข่ไก่สองฟองหรือฟองเดียวก็ได้นะ ตีเบาๆ ตีเบาๆนะถ้าตีแรงมันเจ็บ ฮะไม่ใช่ถ้าตีแรงมันจะเป็นไข่เจียวนะ นี่
ต้องมีไข่ขาวเลยวะนี่
ปรุงปรุงรสด้วยเกลือ นิดเดียว เกลือ แล้วก็ อันนี้อะไรวะ รสดีนิดหน่อยนะ นิดเดียวนะเค็ม พอมีรสชาติ แล้วก็ นมคาร์เนชั่น พอ คนให้เข้ากัน เนี่ยถ้าจะใส่เบคอน หรือว่าไส้กรอกหรือแฮมก็ได้นะใส่ลงไปเลย ต่อไป น้ำมัน แล้วก็เคล็ดลับเลยเนย เนยจืดนะเนยจืด เพื่อความหอมมัน รอน้ำมันเดือด รอให้มันเดือดสักครู่ ตอนนี้ถ้าได้กลิ่นก็จะหอมเนยมากเลย เดือดแล้วลงเลย ลงไวนะเปิ้ล
หน้าบัง
ม้วนให้ไว ม้วนไม่ไวมันจะสุก เหมือนทำเครปอะ ตีมันเข้ามา แม่ออนขอข้าวหนึ่งจาน ปั้นเป็นถ้วยมาเด้อ
ใส่จานเล็กได้ไหม
เขากินเองอ่ะ ตรงไหนยังไม่สุกก็เอาไปแย่ไฟ เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วรอข้าว
ข้าวก็หุงแบบนี้ก็กินแบบนี้แข็งนะหุงผักกันพอดี
ติดอะไรวะ อืม
น้ำลายไหลเลยว่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครูเปิ้ล ข้าวไข่ข้น แล้วเราก็จะราดกะเพราก็ได้แล้วแต่ชอบเลย โอเคไปลองทำดูนะ บ๊ายบาย